คืออะไรวะ งงอ่ะ
ผมก็ดูตีนเลยเออ
เดี๋ยวอยู่ใต้
ใต้ล่างใต้ล่าง
ยาก
อ่ะ ไปเนียนยืนไว้ก็ได้นะเนียนแบบ
Secure the room.
แกล้งเออนั่นนั่นนั่น
Protect the biocontainer. 15 seconds remaining. Friendly, last operator standing.
เปิดแว่น
Secure the container.
สวย
Op 4 last operator standing.
ไม่ทันสวยไป
ชนะ
อะไรของมัน วะ
Nicely done.
มัน
Biocontainer.
เออ
ลม
ต้องเดินมาดันแล้วมันต้องเดินมายิงแล้วมันดันวางลูกโกโยไว้เองนะแล้วก็เจาะรูไว้หมดแล้วด้วยไม่ยิงวะ
คน อืม
เออก็ตามนั้น
ลมมัน
เออ
งงเลยกู
เฮียแล้วแบบ <chuckles> ประเด็นคือแบบไอ้บุญแม่งอยู่รอบรอบโลโกโยเฮียแล้วกูไม่ยิง
เออโล่ระเบิดไฟด้วยเออไม่ปาอิมแพกหรืออะไรยิงเอาไม้โตยิงก็แพ้ก็ตายแล้วเอาไม้โตยิงกล้องมันอะยิงจิ้วๆก็พังแล้วก็ตามไปแผน
<chuckles> เออ เดี๋ยวกูไปแอลละ
โอเค
เดี๋ยวค่อยมาใหม่พรุ่งนี้น่าจะมายาวอยู่
ได้มีปัญหา
เออ
37ปืนเอส
โอเคเดี๋ยวกูไปละโชคดี
โชคดีโชคดี
เจอกัน
ครับ เข้ามาแล้วข้างบน ฟอเรส ตายหนึ่งเรียบร้อย
วิโอ้
อุ้ยเหี้ยรู้อีก
โอเคทุกคนตายห่าหมด
เออ
ยิงรอกูเลยอ่ะ
เข้ามาละ
โอ้ยใช่เปล่า
โหเปล่า
ยิง วิ่งมายิงวอลแบงโดนกูเลย
Here's a snack.
เอา บักเจ็บ ใต้ดิน บุญทั้งข้างบนข้างบนคนเดิมบุญ
หัวเครื่องป่ะ
เออ อ๋อบุญโอเคบุญอยู่บนเนาะ
Got someone.
กาลี
Friendly, last operator standing.
ไอ้เหี้ยไม่ ตาย
Op 4, last stop standing.
โลเออสวย
กาลีอีกทางหนึ่งบุญลงมาได้เลย กาลีวิ่งกลับไปแล้ว ปิดประตูได้นะ ปิดประตูทางลงนั้นอะ
ไม่ต้องหรอกมั้ง
รอมันแก๊ปก็ได้นะ เออมันแบบ เนี่ยเสียงยังอยู่เว้ย
ข้างบน
อืม บอกชั้นบนอ่ะชั้นสาม
15 seconds left.
โอเคสวย
Op 4 eliminated.
มันวิ่งหันทางโน้นวะ
Mission successful.
ถ้ามันหันหน้าคือมีโอกาสชนะนะถ้ามันหันหน้า ลั่นเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้
มันคงไม่รู้หรือเปล่ามันคิดว่าอยู่ข้างหลังไง
แคสเซิลตายไปแล้ว
โดน ADS Signal แล้วก็ Proximity Alarm Destroy
ซีเกอร์ตายตรงตู้เซิร์ฟเวอร์
อยู่ห้องน้ำตัวหนึ่ง
You have located a bomb.
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เห็นเข้ามาในห้อง
พี่ตีแพนได้ป่ะพี่
ไม่ใช่พี่ตีไม่ใช่พี่ตีไม่ใช่พี่ตี
ห้องไม่ใช่ ห้องข้าง
วัวมาแล้วว่ะวัวมาแล้ว
ผมดูห้องน้ำอยู่นะพี่ดูห้องน้ำอยู่
สวย โอเคได้ได้
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
อะไรมาแอบรอแอบรอไม่ต้องเปิดตัวไม่ต้องเปิดตัวมันรู้เดี๋ยวมันรู้ตำแหน่ง
ไม่ได้เฝ้าห้องน้ำนะตอนนี้ผมไม่ได้เฝ้าห้องน้ำนะบอกก่อน
โอเคครับ
ห้องข้าง
แตกรู rotate
One Op 4 remaining.
ตายหมด
Op 4 eliminated.
มันก็จะ เข้าโรเทตได้
Friendly mission successful.
มันจะเข้าแล้วไงแล้วเดินตัดเราพอดีไงตีเราเลยเห็นแล้วแหละมันไม่รอดแล้ว
ไม่ได้ฆ่าไม่ได้ซิปไม่ได้หาเลยนอกจากเคลียร์พื้นที่
ใน
มันเล่นอยู่ในห้องกันหรือไงวะนะ
ลงไปข้างล่างเหรอ
แก๊ส
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งบัณฑิตตายแล้วเคลียร์บัณฑิตแล้วเคลียร์บัณฑิตแล้ว
โอเคโอเคโอเคเข้าได้เข้าได้เข้าได้
แก๊ส
เนี่ยไปเดินเท้าเลยตี open area มีตี
แก๊สเนี่ย
แค่เนาะ
แก๊สดัน
แคสอยู่ไหนเอ่ย นอนอยู่เหรอ
ตียิงสู้แค่อยู่เหรอ
อืมข้างล่างในห้องสองตัว
อ๋อเทเลอร์
แก๊สอยู่บันได
อ่าระวังนะเจเกอร์ซ้ายอ่ะหน้าต่างซ้ายอ่ะ
แก๊สล้มแก๊สล้ม
แอตตัสกำแย่งไอ้ตีคิวซะงั้น
มีหน้าต่างซ้ายเออหน้าต่างซ้ายที่ฮิบานะล็อกอยู่อ่ะ
ยิงเลยแค่นี้แหละ เอา
Must recover the defuser.
มุมขวามุมขวา
โดนเลยเห็นแล้ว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 
One Op 4 remaining.
ตาย ตีตัวท้าย
อีกตัวนึงในหรือเปล่า
The defuser has been secured.
อุ้ยเอานอนหมอบหน้าต่าง
ซ้ายซ้ายซ้ายนอนอยู่ซ้ายนอนอยู่ซ้ายนอนอยู่
นอกตีครับมันเป็นนอกตีเขาไม่ได้อยู่ในดิสนอกตีนอกตี
อยู่ทางซ้ายมือเลย
15 seconds left.
แรนดอมแรนดอมสุดยอดเกือบแล้ว
Op 4 neutralized.
คนที่ล้มมาเหรอ
Mission successful.
ไม่ถึงพี่อะพี่อะล้ม
ไม่ไม่ใช่
คือยังไง
จะบอกว่ามอสซี่นอนอยู่ข้างในที่ฮิบานะมันโดน
หอ ไม่ทันละโดนยิงเหมือนกันเมื่อกี้ยังมัน
เดี๋ยวนะ
ไม่เลย
คนไหน <coughs> คนไหนนอกตีนะไอจีจีไว้ไว้แบร์เนี่ยเหรอ่
ไม ไอ้นิดเมอร์ซี่อะนอก
วิ่งเข้าหน้าเลยแล้วกัน
เขียวตายแล้วเขียวตายแล้วเขียวตายบันไดกลาง ตายไปแล้วตายบันไดกลาง แคสเซิลน่าจะบันไดฟ้า เอา เดี๋ยวตอนนั้นรีบเกิน
โอ้ยจะไม่โดนโอ้โห เจ็บเจ็บแคนเซิลโดนเม็ดนึง
ตายแล้วตายแล้ว แผนวางระเบิดนะ คนละ
One Op 4 remaining.
ตาย
เดอะวิจิล
โอเคจบละ
สวย
Op 4 eliminated.
ทำไม เก่งกันจังครับทุกคนเห็นไหมโอ้โหบอกแล้วมีคนแบก
Friendly mission successful.
มันอาจจะเป็นที่ดวงก็ได้ วันนี้อาจจะเล่นดีอะไรอย่างนี้ ไม่อยากเป็นคนแบกบ้างเหรอ
นะ
ตายตายเพราะระเบิดมือ
อ่ะ
หลบไม่ได้
ได้แฟนในตัวเดียวไว้
เดี๋ยวเข้าไปยิงระยะใกล้ให้ก็ได้
L ตัวหนึ่ง L ตัวหนึ่งตี
เกี่ยวข้างในแล้วประเด็น
อ๋อเห็นละ L นะ
อ๋ออันนี้รอบนี้มันปิดหมดเลยเว้ย
L
รอบนี้มันปิดหมดเลย
เดี๋ยวใต้
โอเคสวย
ห้องน้ำมาห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำครับมาเตอร์
เมลูซี่ตายตัดเมลูซี่ไปแล้ว
ไม่เห็นนะนี่ไม่เห็นนะ
ระเบิดใส่ไม้ตอไปแล้วดอก
ไม้โตตาย
ห้องแคบ
Last operator standing.
เหลือเจเกอร์ตัวเดียว
ก็จะ
เขาอยู่นี่ อยู่ข้างนอก นอก site เลย
กายกายรีบเข้ามากายโอ้ไม่ต้องแล้วโอเค
Op 4 eliminated.
อื้อหือวิ่งอย่างนี้
เนี่ย
ห้องเดียวเหมือนมันแหละ
พี่จัดการหน่อย
เออเราต้องเล่นเราต้องโชว์กันว่าเออห้องนี้เขาเล่นกันยังไง
ก็ยังนะอยู่นี่คืออยู่ไหนอะอ๋อ
Enemy scan incoming.
ตรงลิฟต์มาแล้วนะตรงลิฟต์
โอ้ไปเต็มเลยว่ะเข้ามาแล้วเหรอเฮ้ยหน้าระเบียง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเดี๋ยวด้วยเดี๋ยวด้วย
ตาย
โอ้โห
ตายสอง
รูดผมแจ็คข่าวอ่ะตรงผมตายเลย สวย
Op 4 last operator standing.
สวย
หมดแล้วไม่ใช่เหรอหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช้แล้วแจ็คข่าวพี่ครึ่งหลอด
เฮ้ยโดนยิงไม่ได้อ่ะ
<laughs> บัก
อ๋อ
จะเข้าแถว
ของเล่นเหรอ
บันไดกลาง
Op 4 eliminated.
โอ้โหเอาวะ
Mission successful.
โหดจังวะ
ยิงฟรีหมดเลย
ตีนี้แม่งคุณภาพว่ะ
แล้วตีรีล่ะครับ
คุณภาพเหมือนกัน
นัดเลยไหม
เซิร์ฟเวอร์มา โอ้ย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 ตายหมดสองคนระเบิดตกนะเตอร์
รายการเป็นแอร์ครับน่าให้ผมมีใครปะ
ไม่แน่ใจอ่ะ แต่โซเฟียน่าอยู่แถวเซิร์ฟเวอร์นะ น่าจะดักรออยู่รอไปก่อน
อุ้ยมันดัก hatch ผม มันอยู่ hatch
โซเฟียไม่โซเฟียอยู่แถว open area แถวหน้าเทเลอร์
ไม่เมื่อกี้แอดจะอยู่ hatch open area
โซเฟียเข้าบันไดฟ้าไปแล้ว
เกี่ยวระเบิดไปแล้ว
เออเก็บไปแล้วพี่อุ่นพลาดพี่อุ่นมันวิ่งไป open area
พี่บุญลงมาเลยก็ได้เลยเดินย่อง
15 seconds left.
มันต้องเดินข้ามเดียวอะ ตู้เซิร์ฟเวอร์
10 seconds left.
เอาเลิกเอา
เข้าห้องมาแล้วพี่
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
5 seconds remaining. Op 4, last operator standing.
อืม
Friendlies victorious.
คน
Hostiles eliminated.
ต้องแบบสักหน่อยนานๆที
โอ้พี่ผมเป็นผมมาวิ่งเอามีดเข้าไปป่าดแล้ว
มันคงแค้นแน่ๆเดี๋ยวมันต้องเอาคืนที่บุญแบบหนักๆเลยด้วย ชนไปแล้วแบบกว่ามันจะควักปืนได้มันช้ามากเลยออลิกอะ
มันบอกว่า
สแกน
Let's see what hides in darkness. Darkness betrayed you.
โอ้ในห้อง เจเกอร์อีกตัวหนึ่ง
อันนี้ผมจอย
สแกนอี กรอบ
Caught something. Got a clean trail.
Bandit
นี่ไงใครอ่ะ
ชั้นสอง Bandit Bandit ชั้นสอง Bandit ตายเก็บ Bandit ไปแล้ว อุ้ยเกือบ
เยเกอร์ ตัวท้ายเยเกอร์นะครับ
รู้แล้วรู้แล้ว
คนตรงนะ
เจาะให้พี่แป๊บนึง
แฮชเจาะไปยัง
เจาะมุมซ้ายสุดนะ
จอดแล้ว
Never trust the naked eye. I'm out of
ยิงดักยิงได้ดักยิงนะ
ใครตายตรงไหนอ่ะ
ไอชินตายหน้าห้อง ตีไม่เห็นมุมเลยเหรอมุมแฮทตรงห้องแกลลี่อ่ะ นี่ก็ตาย
นมวะ
เจ็บตัวหนึ่งหลังโต๊ะริมซ้ายสุด
ลุกล้มลุกล้ม
เว็บหลอดอ่ะ
ลุกล้มแล้ว
Drop the defuser.
อุ้ยมีอีกตัว ชุบ
ขวา
จับการชุบลุกอยู่นะขวามุม
Op 4 last stop standing.
ตายพอดี
สวย
ตรงนี้ตัวท้ายตรงนี้ตรงหน้าผมหน้าผม
วิเอา โทษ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 
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
ไม่เห็น มาร์ค
มัน mark ไม่ติดพี่ผมกด mark แล้วแต่มันกด mark ไม่ติด
ตั้งแต่มันปรับ mark มาใหม่คือ mark ยากเลยอ่ะ
มัน mark ยากเดี๋ยวเนี่ย
mark ยากที่หายเลย
คือแบบถ้าไม่มีแบบตัวโผล่เลยคือ mark ไม่ได้เลย
ไม่ถ้ามันไม่มีกำแพงอ่ะมันต้อง
เนี่ยชินดูดิชิน
mark ตรงหมวกกำแพงอ่ะ
พอไม่ได้ลงแรงแล้วมันยิงได้เดียวดูดิดูมันยิงดิ
บูลลี่แก้ว
เหี้ย
น่าสงสารนะ
เป็นเศร้า
เศร้าใจจริง
เอ้ยได้แพ็คว่ะเอาเรื่อง
ได้แพ็คเหมือนกันวะ
จริงว่ะ
ได้เหมือนกันวะ
เฮ้ย พี่บุญมีแพ็คหรือเปล่าได้แพ็คหรือเปล่า
ไม่ได้
โอ้โห
โอ้ยบุญไม่ได้แพ้
แล้วมึงอะชิน
อะไรวะบูลลี่